สวัสดีครับมาพบกับรายการแคปฉัน อี พี ห้าสิบแปด นะครับกระผม รายการแคปฉันเป็นรายการที่แคปชั่นทั่วโลกทั่วโซเชียลทั่วทุกอย่างทุกๆตอนมานั่งดูมานั่งชมแล้วก็มานั่งแคปกับฉันนะครับใครชื่นชอบคอนเทนต์ในการดูแคปชั่นแบบนี้อย่าลืมครับเจอกันทุกวันอาทิตย์แล้วก็ฝากกดติดตามช่องนี้นะครับฝากกดไลค์คลิปนี้ฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆช่องเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปมีเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เข้าเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เข้าเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราทุกคนเช่นเดียวกันนะครับ ลิ้นพันฮะ แล้วก็รีบเกินดูดิ ฝนตกฟ้ารั่ว เพื่อเป็นการเสียเวลานะครับไปดูกันดีกว่านะว่าวันนี้มีแคปชั่นอะไรน่าสนใจและน่าสนใจมากกันบ้างนะครับ ไม่เคยขอสถานะกับเธอเลยเพราะกูก็ไม่ให้เหมือนกัน เลิกลากเลยกู ไม่ให้เขาใช่ไหม ไม่เอาก็ได้ ไม่อ้ายก็ไม่เอาแล้วไม่อ้ายเลยล่ะ เดี๋ยวมันจะเกมกันนะ เออแบบเล่นเป็นเสือหรือจะเป็นสับรางอ่ะอย่าเอาตัวจริงมาปองให้เห็น ซ่อนไว้ให้หมดหมด ดังนั้นเปิดไพ่แล้วมึงเอ้ย สุดยอดคนที่เธอโพสต์อวดมันเคยนอนกับเพื่อนเราแล้วนะ ไง ทั่วถึงไว้ก่อน ไปถึงความสัมพันธ์แบบทั่วถึงแบบรู้จักกันเพื่อนของเพื่อนเออเน้นแบบเขากินกันรอบตัว แบบงูกินหางรู้จักไหมฮะ ไม่เน้นอะไรมากเน้นสังคม สังคมละเอ็ดนะครับ ทุกคนก็ต่างมีด้านมืดในตัวกูก็มีอย่างเช่นอนาคต มืดตึบเลยกู เออ มองไม่เห็นไง พอใจยัง แต่อยากจะสว่างสวัยไปกับเธอ ขนาดรักยังไม่เท่ากันเลยแล้วจะมาเสียใจเท่ากันได้ยังไง จริง เออรักไม่เท่ากันแต่เสียใจเท่ากันมึงงงไหม แต่ว่าเสียใจเหมือนกันนะใช่แต่เท่ากันคงไม่เท่ากันหรอกเออเจ็บกูเจ็บมึงมันต่างกันเยอะ ใส่ใจกูใส่ใจมึงมันต่างกัน เออแต่ดันไปเลือกเขาเอง ไปรักเขาเอง โอ้ยเต้าน่ารักช่วงนี้ฝนตกหนักระวังคิดถึงคนเก่านะครับ ผมว่าไม่ได้เกี่ยวกับฝนหรอกมันเกี่ยวกับความเหงาเกี่ยวกับคิดถึงเขาแหละ ลืมเขาไม่ได้ขาดเขาไม่ได้ เออก็เลยมีเขาไว้กินหญ้าไง จบ มีคนบอกว่าฝนไม่ตกก็คิดถึงค่ะ ไม่ต้องตกก็คิดถึงซะแล้วด้วย เอออย่าหาข้ออ้างอย่าเกี่ยวกับฤดูกาลแต่ที่ตัวมึงล้วนๆเสียใจที่เธอให้มากูให้ข้าวหมายังเยอะกว่าเลย เยอะกว่าเยอะด้วย มึงให้เจ้าที่หรือให้อะไร เออเศษใจนะไม่เศษ พูดก็ไม่ได้ แต่เรียกว่าเศษก็ไม่ได้เพราะไม่ได้เคยรักเลยแค่อยากได้ ไม่อยากได้ความจริงใจจากคนอื่นนะเออ แถนี่เก่งเลยกู สภาพกูจะไปเติมเต็มใครได้อ่ะขนาดกูยังไม่เต็มเลย เออเติมให้กูก่อน สุดยอดปะล่ะ คนบางคนก็เข้ามาในชีวิตเพื่อทำให้รู้ว่าคนแบบนี้ก็มีด้วยเหรอ จริงๆมีเยอะด้วย แล้วแม่งกับมึงอะผลิตซ้ำเยอะชิบหาย Made in China ปะเนี่ย เอออาจจะหน้าเหมือนแต่คุณภาพมัน ไม่พูดถึงแล้วกัน นอนเต็มอิ่มครบแปดชั่วโมงแต่ห้าวันรวมกันนะ วันละไม่ถึงสองชั่วโมงเงี้ยเหรอ สุดยอดฮะ นี่ถ้ารู้ว่าโตมาจะไม่ได้นอนขนาดนี้นะกูจะนอนแต่ตอนเด็กอยู่ในทารกอยู่ในครรภ์ตั้งแต่เด็กแล้ว แม่งไม่มีใครบอกนี่หว่า โตมาจะได้นู่นนี่นั่นบอกโตมาจะไม่ได้นอนบอกดิกูได้นอนรอ หรือกูได้เติมเวลารอจากเซเว่น <laughs> อ้าวกูไปอ่านประโยคนึงมาแล้วชอบมากแต่กูลืม โทษทีกูลืม ลืมทุกประโยคด้วย คือกูจะให้กูเป็นนักประดิษฐ์แห่งความคมเหรอ หรือนักประดิษฐ์คำคมยอดฮิตเงี้ยเหรอ ไม่ไหวนะหลวงประดิษฐ์อย่างกูไม่ไหว ทุกวันนี้แค่จำบ้านเลขที่จำทุกอย่างเกี่ยวกับตัวเองได้ยังยากเลยกู นี่ไม่นับถึงแฟนเก่านะ ไม่อยากเริ่มต้นใหม่กับใครทั้งนั้นเดี๋ยวเธอกลับมาไม่เจอเราแล้วก็หน้ายิ้ม แต่น้ำตาคลอฮะ เออไม่กล้าอยู่เทิร์นไม่กล้าไปไหนไม่กล้าแบบ move on ก็เลยรอเธอก่อนแล้วกัน ร้อยคนทักแต่ให้มงคนเก่า สักวันฉันจะพลีดอเอ้ยดีพอ ก็อย่างเงี้ยแหละเริ่มต้นใหม่กับคนเดิมเออแล้วก็เพิ่มเติมคือบาดแผลไง ขอบคุณที่เลิกกันไปในวันนั้นจนทำให้กูมีผู้หลายๆคนในวันนี้ชีวิตต้องเอาให้คุ้ม ที่บ้านให้มาเดียวต้องใช้คุ้ม สุดยอด นี่แหละคติประจำใจกู วันนี้มีวันเดียว แต่เสียวว่าไม่ได้หลายวัน เดี๋ยวเสียวแล้วเสียใจว่าความรักเมื่อไหร่จะกลับมา เนี่ยก็เป็นซะอย่างเนี้ย <laughs> เมื่อฝนหยุดตกร่มก็กลายเป็นภาระใช่แล้วร่มคือกู ฮะ เอ้าตัวกูเหรอกูไม่รู้เนี่ย สุดยอด ไง <laughs> ถ้าฝนตกแล้วแดดออกจะทำไงอะ ไม่รู้สิฮะ แต่เคยเจอนะครับฝนตกแล้วลมแรงด้วยลมนี่ก็พอภาระเช่นเดียวกัน ที่บอกร่มหนึ่งคันอยู่กันสามคนไม่ได้หรอกเพราะฉะนั้นเดินถือร่มออกมาปล่อยแม่งเปียกกันไปสองคน ถูกต้องนะฮะเอาไปเลยสิบคะแนน ทำความดีไม่มีใครเห็นหรือที่กูทำอยู่มันไม่ใช่ความดี น่าใช่นะฮะ ใช่เรื่องว่าไม่ใช่ความดีอ่ะ เออแล้วกูจะรู้ได้ไงอ่ะ กูก็เริ่มสับสนแล้วนะไม่รู้ไหนดีไม่ดี แต่มีเธออยู่อ่ะก็ความดีแค่นั้นแหละ ดีที่หูนะฮะ ดีที่หัน อย่าผวนจะเป็นคำที่ไม่ค่อยดีเท่าไหร่เออถ้าจะมามาหายหายมึงก็ไปเถอะรำคาญมากทำตัวเหมือนแมงกะพรุนขึ้นไปทุกวันเลยมึงอ่ะ แรงจังเลย น่าสงสารนะฮะน่าสงสารคนว่าเหรอสงสารแมงกะพรุนที่เปรียบเทียบกับมึงอ่ะ เออหมอไม้หายมึงทำเป็นยังไงอะ เดี๋ยวจะเจอผีอื่น เออไม่ใช่ส่วนต่างหรอกแต่เป็นส่วนเกิน ใช่ฮะ ฝากบอกพี่โบกี้ด้วย โบกี้ไลออนเนาะโบกี้รถไฟฮะ ส่วนต่างอย่างเติมเต็ม เดี๋ยวเติมมาอื่นด้วยนะฮะ เติมความรักที่มีให้เธอ รู้ไม่จริงก็หัดเงียบๆบ้างก็ได้ไม่มีใครเขาว่ามึงเป็นใบ้หรอก ไม่รู้ก็เงียบไปเถอะ พูดมาแล้วมันโป๊ะมันขำมันอดไม่ได้ เออพูดรู้ทุกเรื่อง ผู้แม่หมอดู ผู้เป็น Google Drive Google ทุกอย่าง คุณแม่ ChatGPT รู้ทุกอย่างยกเว้นเรื่องมึงเองอะ สุดยอดเป็นอย่างไรกันบ้างครับกับ อี พี นี้ถ้าชื่นชอบอย่าลืมฝากกดไลค์คลิปนี้ครับฝากกดติดตามช่องกด subscribe กดกระดิ่งแจ้งเตือนจะได้ไม่พลาดคอนเทนต์ใหม่ๆของเรานะครับอย่าลืมครับฝากคอมเมนต์ใต้คลิปครับมีอะไรเสนอแนะแนะนำติชมคอมเมนต์มาได้ยินดีรับฟังและพัฒนาคอนเทนต์ไปพร้อมกันนะครับกระผม ฝากแท็กคนที่คุณรักใต้คอมเมนต์จะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราครับและฝากแชร์คลิปนี้ออกไปยังโซเชียลที่คุณรักและช่องแชทที่คุณชอบจะทำให้เขาเห็นคอนเทนต์นี้ไปพร้อมกับพวกเราคนเช่นเดียวกันนะครับ พวกเราทุกคน <laughs> ลิ้นพันไปหมดแล้วต้องขออภัยฮะ เพราะอัดสดงดเชื่อเบื่อทวง เออไม่ได้เอาอันเก่ามาตัดนะครับต้องขออภัยถ้าอ่านอะไรผิดไปขอบคุณทุกคนด้วยนะครับไป